สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสาวแตอีกเด้อ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้ก็พ่อครัวแอกับพ่อครัวปิ๊กกะจัดอีกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเฮ็ดงานบ้านบ่าวปิ๊กเนาะ กินข้าวบ้านบ่าวปิ๊กเบิดมื้ออีกแล้วพี่น้องค่ะ ผู้มาเบิดครอบครัวน้องโบน้องแพทอยู่เปเนาะค่ะ น้องกุ้งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ว่าฉันอยู่ไกล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องโบกับน้องแพทนะคะ นี่ค่ะ พ่อเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดข้าวเพิ่น มาเบิ่งด้านนี้กับบ่าวปิ๊กกำลังสิหมักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หมักแล้วก็ย่างหัวเนาะค่ะ หัวทาบีเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมมากินนำสาวแตเนาะ จะมาเบิ่งต้มเฮาเนาะพี่น้องค่ะ ต้มไว้มัน ชิมต้มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรวะ อะไรวะ อยู่ย่าง เรียกกลับไปได้
เออ สาวแตชิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อื้อหือ แซ่บอะไรกับปานนี้ แซ่บพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บ
กูก็แซ่บก็แซ่บมือเลยนี่
สาวแตนั่งเฝ้าไอ้ปิ้งค่ะพี่น้องค่ะ ด้านนี้กับบ่าวเอ แล้วสิเฮ็ดเลือดแปงเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ มากินเลือดแปงเป็ดนำกัน บ่าวเอเราเฮ็ดเลือดแปงเป็ดจ้า พี่น้องค่ะ น่ะเขาหยดลงน้ำก่อนเนาะ ดูที่ท่าทีมันก่อน นี่ก็ขอโทษขออภัยนำท่านที่บ่ได้กินเลือดเนาะ เพิ่นเฮ็ดเลือดแปง สาวแตก็บ่ได้กินนะคะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ด อันนี้ก็เรียกว่าอะไรเนี่ย ยกขึ้นยังมีไฟอยู่เนี่ย
แต่เอ้ย
บ่เป็น บ่เป็น
เทแล้วพี่น้อง
คนจะมีกล้ามคามือผมได้อีก
เอาถั่ว
กล้ามมาดิ
พี่น้องคะ ขอโทษขออภัยนำในท่านที่ไม่ได้กินเด้อค่ะ นี่ แล้วแล้วเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปกินเนาะค่ะ
แล้ว
ต้มเฮาก็แล้วแล้ว สาวจ้อยเพิ่นกำลังสิตักนะจ๊ะ
โอ้ มันนี่นายน้อยเอาออกจากหัวแล้วเนี่ย อ้าว ใครของ
มาเด้อพี่น้อง ปลาบูหยุดสิค่ะ แม่ฮอตจี้เลย มาเด้อพี่น้อง เลือดแปงแล้วล่ะพวกนี้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
กินได้ กินได้ กันบ่กินแล้ว กินแล้ว
แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะพี่น้อง เลือดแปงทั้งนั้น เป็ดต้มเป็ดจ้า
ตู้เย็นเด้ เอามาแล้ว เอามาแล้ว จับตุ้ยบาทหนึ่งกับอันนี้
เอา ตุ้ยแม่
โอ้ แนวนี้แม่
แซ่บเว้ย เห็นไหม
แนวนี้แม่เขาจังว่าเลือดแปงนะ กินผ่านมา
ตามอ่อนอยู่เนาะ
แปงเป็ดค่ะพี่น้อง แปงเป็ด ตาบุญก็ใส่คำบักใหญ่โอ้โห แซ่บๆนำสาวแต่เด้อ
น้ำให้แล้วนะ
สมักบาด
สมัก
อร่อยอร่อย
มื้อนี้ก็มากินข้าวเฮือนสาวจ้อยคือเก่านั่นล่ะพี่น้องกินตั้งแต่เช้ายันค่ำ
เดี๋ยวมึงสิไปเอาหมดมาเว้นได้มึง แต่เลยเนาะ
แต่
เอาไปแล้วนะจะไปเฮ็ดนั่น
ไล่เมื่อก็บ่เมื่อแล้วมื้อเช้านี้ผัดไอ้ กินลาบก้อยซีนเนาะ ผัดมื้อเที่ยงมาผัดว่าไก่ย่างห้าดาวพุ่น
ไปหน่อยเกิดต้มมื้อเช้านี่
ตอนแลงมาผัดเป็ดสามโตพี่น้องเอ้ยพอมาเฮ็ดได้เฮือนสาวจ้อยนี่เฮ็ดกูมื้อก็ได้
มื้อจะกินอย่างมื้อ
กับข้าวมีหลายเนาะพี่น้องเนาะบ้านสาวจ้อยเพิ่นเลี้ยงดีเด้อค่ะ
ที่มันอยู่ก้น
นะพี่น้องคะเบิ่งในวงมันบ่แม่นน้อยๆเด้อวงสามครอบครัวขาดครอบครัวหนึ่งค่ะน้องเปิ้ลเด้อค่ะบ่ได้มานำ
โลดมากินเนี่ย
เขาดังแล้ว
มามามา ครอบครัวใหญ่กินอีหยังกันเนาะเลือดแป้งพูดยายน้อยจัดเลือดแป้งเลยบ่ยายน้อย
เอาน้ำให้มันเลย
บ่ธรรมดาเลยยายน้อย
เฮ็ดตามโต้มันนี่
น้ำ
ซี่
เป๊ปซี่เป๊ปซี่
เนี่ยนี่
โอ้
เงินเฮาค่ะ
เอาละครับพี่น้องวันนี้คลิปนี้ก็สิได้ล่ำลาจากพี่น้องเลยเด้อเจอกับสาวแต่ใหม่
มาบ่เฮ็ดอีกสามโต้ได้มื้อนี้ลืม
แม่นแม่นสเปาปิ๊กเพิ่นเลี้ยงสามตัวจ้ะ
ไก่สองโตเป็ดสามโต เฮ้ยอุดมสมบูรณ์ไม่ถามนี้มา
ง่อยอีกโต้หนึ่งมื้อเช้านี่
ไก่สองตัว
โบสวัสดีค่ะแม่หน่อยรักเจอกับสาวแต่ใหม่เด้อค่ะบ๊ายบาย
เด้อกินได้กิน